คลิปนี้จะมาเตือนชาวสวนทุเรียนทุกท่านรวมถึงเกษตรกรพืชอื่นๆด้วยเช่นกัน ปัจจุบันมีการนิยมนำเอาพวกปูนทางการเกษตรต่างๆ เช่น ยิปซัม โดโลไมต์ ภูไม้ คือกลุ่มที่เป็นเรียกว่ากลุ่มปูนนะครับ เอามาใส่ดินกันเยอะมาก อันนี้วัดได้จากการที่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมายิปซัมหรือกลุ่มพวกนี้จะขายดีมากๆ จะมีปัญหาในระยะยาวอย่างไรบ้าง อธิบายกันก่อนว่าปูนขาว มันจะมีธาตุอาหารหลักๆ ก็คือจะมีแคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถัน ก็จะเป็นแคลเซียมในรูปต่างกันไป เช่น ยิปซัมจะเป็นแคลเซียมซัลเฟต ตัวปูนขาวจะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต พวกนี้นะครับได้รับมากจนเกินไป จะส่งผลทำให้เกิดความเป็นพิษต่อพืช การที่ดินมีแคลเซียมมากจนเกินไป แมกนีเซียมมากจนเกินไป มันจะไปบล็อกการทำงานของธาตุอาหาร เช่น ธาตุฟอสฟอรัส แล้วก็ไปทำให้ไนโตรเจนเปลี่ยนจากไนโตรเจนเป็นแก๊สแอมโมเนีย ส่งผลเกิดพิษกับพืช แนะนำว่าไม่ควรใส่พวกปูนโดโลไมต์ยิปซัมบ่อยจนเกินไป นอกจากจะไม่สร้างผลดีแล้วจะสร้างความเป็นพิษให้กับพืชของเรา วิธีการที่ผมแนะนำคือไม่ต้องใส่บ่อยครับ การใส่พวกปูนแนะนำให้ใส่ช่วงหลังการเก็บเกี่ยวก็พอครับ คือไปปรับสภาพดินไปเติมแคลเซียมแมกนีเซียมให้กับดิน อันนี้มาเตือนเพราะว่าเห็นหลายๆคนเอาพวกยิปซัมกระหน่ำใส่ ซึ่งแน่นอนครับการไปใส่ครั้งแรกมันโชว์ผลงานอยู่แล้วครับ เนื่องจากดินของเรามันขาดธาตุอาหารพวกนี้อยู่ เวลาใส่เข้าไปเติมเข้าไปเนี่ยมันเลยตอบสนองไม่ต้องใส่บ่อยครับ ผมเห็นคำแนะนำบางบริษัทให้ใส่ทุกเดือนก็มีหรือใส่ทุกสองเดือน อันนี้เกินความจำเป็นไม่ต้องไปใส่เยอะขนาดนั้นนะครับ ให้ใส่แค่ฟื้นต้นหลังการเก็บเกี่ยวก็พอ หรือในระยะช่วงที่ทุเรียนเป็นลูก ถ้าอยากให้มีแคลเซียมเพิ่มก็ใส่ไปได้ก็ไม่ผิดแต่อย่างใด แต่ไม่ต้องใส่บ่อยครับ อันนี้ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ เพราะเห็นใช้กันเยอะมากก็เลยเป็นห่วงครับ ขอบคุณครับ